เดินออกกำลังกายอยู่ เห็นบ้านปรีชาไฟออก ต้องเดินไปดูแล้วครับ วันนี้เป็นวันใกล้วันพระ เป็นนัยยะของคุณตาคุณยาย เพื่อนคงจะออกไปแอววัดแอววาแน่ อย่างที่พูดไว้เลยครับ ทุกวันศีลแสงไฟสว่างนี้จะสว่างเอง เนี่ย สื่อเป็นนัยยะเลยนะครับ สงสัยท่านจะออกไปแอววัด ฟังเอาธรรมะ จะสว่างเอง ดังคืนวันเพ็ญวันนี้เลยนะครับ ตายายเอ้ย ถูกหวยรวยโชคเด้อ ขอโชคบารมีกับตากับยายนี่แหละ ที่ได้ดูแลเจ้าปีชา ได้ดี ตายายจะได้ไม่ห่วงไม่หาม ไม่ห่วงไม่กังวลครับ บันทึกไว้ครับ อันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกหน่อยก็สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ